เอาสวยๆดิ เอาแบบเมื่อกี้เนี้ยคุณแจ เออแต่หน้านิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆไม่ต้องยิ้มก็ได้
เป็นไรแก้มกรอบ
นิ่งๆเลย หน้าขึงๆอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องขมวดคิ้วดิ
ปิดเปิดใหม่
เอาธรรมดาธรรมดาไม่ยิ้มเออ เฮ้ยเข้ามาใกล้ทำไม
อยู่ไม่นิ่งวันนี้หัวยุ่ง
สไตล์ใหม่
เอ้ยวันนั้นตรงนี้กุญแจเป็นอะไรอ่ะไปล้มมาใช่ป่ะหรือไปกระแทกอะไรมา
ฮะ
ตอนแรกมองไม่เห็นพอไปดูในรูปเฮ้ยตากุญแจเป็นอะไรอ่ะเขียว
อ๋อ โดนหัวใจที่พี่บาดเออ
ได้ข่าวว่าไม่มีเลือดช้ำได้ข่าวว่าช้ำ
โอ๊ย ถามจริงไม่พี่ถ่ายทุกวันเลยแบบ ภาพมันก็ต้องซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซ้ำนะ
ซ้ำดิ
ใช่ไหม
หนูก็ต้องเปลี่ยนดิ
ไม่ซ้ำนะ
เหรอ
เสื้อผ้าไม่ซ้ำ
เหรอ
เสื้อผ้าก็ไม่ซ้ำขยับตัวไปขยับตัวมาองศาก็แตก
ถ้ากุญแจใส่สีเนี้ย มันจะไม่สดใส
วันนี้แบบ close up ทุกคนเลย โอ้ยรถตู้มาแล้วอ่ะ
ได้อ่ะหมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอ้โอ้
<laughs>
วิงกี้วิงกี้ แล้วก็